นอกจากเรื่องราวเดี๋ยวจะร้อนแรงไปมากกว่านี้นะคะ เราพากลับไปดูย้อนผลงานค่ะ เกือบ ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิงของคุณแตงโมนะคะ ได้สร้างผลงานให้เราได้ประทับใจกันมากมายเลยทีเดียว เราจะพาไปย้อนดูผลงานที่สร้างชื่อของเธอแล้วกันทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักนะคะ กลายเป็นนางเอกยอดนิยมอย่างทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็กลายเป็นนักแสดงมากฝีมือด้วย ไปชมกับรายงานพิเศษกันค่ะ
เบญจาคีตาความรัก ละครรวมดาวรุ่งของวิกหมอชิตที่ออกอากาศเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นหนึ่งในโปรเจกต์สร้างชื่อของแตงโมภัทรธิดา แม้ตอนนั้นแตงโมจะได้รับบทบาทเป็นแก๊งนางร้าย แต่ด้วยความโดดเด่นของหน้าตาที่สะสวย หมวยและน่ารัก ทำให้หลายๆคนจับตาว่าเธอสามารถขึ้นแท่นนักแสดงแถวหน้าของวิกหมอชิตได้ไม่ยากซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน เธอได้ร่วมเล่นละครเรื่องอุ่นไอรักในบทบาทของการติมา หรือกาเหว่า สาวห้าวสู้ชีวิตคู่กับคุณซีศิวัฒน์และยังมีสองนักแสดงอย่างเติ้ลตะวันและเชียร์ที่คำพรร่วมด้วย ละครเรื่องนี้ดังมากๆ เป็นละครน้ำดีสะท้อนสังคม และบทบาทที่แตงโมได้รับเรียกว่าแจ้งเกิดสุดๆ เพราะส่งให้คนทั้งประเทศชื่นชมฝีมือการแสดงของเธอ และที่ตอกย้ำความสำเร็จ คือการกวาดรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมจากหลายสถาบันในปีนั้น จนทำให้แตงโมก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงแถวหน้าของช่องเจ็ดสี ภายใต้การดูแลของคุณแดงสุรางเปรมปรี ที่ยื่นโอกาสดีๆ ผ่านบทละครให้กับแตงโมมากมาย ทั้งใยใบบ้า รุ้งเคียงดาว เหมือนเราจะรักกันไม่ได้และอีกหลายเรื่อง ชื่อของแตงโมภัทรธิดาถูกจับตามองอีกครั้งหลังถูกวางตัวให้รับบทร้ายตัวสำคัญในละครเรื่องกาสานาคาที่ต้องปะทะฝีไม้ลายมือกับนางเอกรุ่นพี่ชื่อดังนุ่นวรนุชแถมยังเป็นโปรเจกต์ของค่ายละครเป่าจินจงภายใต้การดูแลของอาตู่นพพลซึ่งตอนนั้นนางเอกที่จะได้เล่นละครของค่ายนี้ต้องระดับแถวหน้าเท่านั้นซึ่งละครกาสานาคาถือเป็นอีกหนึ่งผลงานละครที่หลายคนจดจำแตงโมเลยก็ว่าได้สมัยนั้นเด็กหลายคนเขาก็มีแบ่งทีมว่าเป็นทีมนาคหรือทีมครุฑซึ่งตัวละครวินตาที่แตงโมได้รับก็เป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้ชมในเวลานั้นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สิบเอ็ด ปีของแตงโมภัทรธิดาภายใต้ชายคาวิกหมอชิตเธอรับแสดงบทนำในละครถึง ยี่สิบห้า เรื่องและมาปิดท้ายกันที่สองละครฟอร์มยักษ์ของช่องเจ็ดที่ออกอากาศพร้อมกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่างเรื่องวันนี้ที่รอคอยและนักสู้มหากาฬ ซึ่งละครเรื่องวันนี้ที่รอคอยเป็นอีกครั้งที่แตงโมพลิกมารับบทร้ายในบทบาทของเหมยอิงมาเฟียสาวสวยแซ่บที่แม้จะเป็นบทร้ายแต่เรื่องนี้นอกจากฝีมือการแสดงที่คุณภาพอยู่แล้วเรายังได้เห็นความสวยของแตงโมแบบจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมที่ทั้งสวยหรูหราสง่าและเซ็กซี่และในขณะที่ละครนักสู้มหากาฬเธอต้องรับบทบู๊ประกบกับพระเอกฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์เช่นเดียวกันค่ะนอกจากแตงโมจะแสดงได้ดีแล้วกำไรของผู้ชมคือความสวยเซ็กซี่ของแตงโมยังคงจัดเต็มเหมือนเดิม หลังจากนั้นแตงโมเธอได้หมดสัญญากับวิกหมอชิตและเดินต่อในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงอิสระที่มีผลงานคุณภาพสู่สายตาแฟนละครจนถึงปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น